สวัสดีค่ะ เดี๋ยว สวัสดีเด้อ เสียงก็เร่งสุดขีดแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าเสียงไม่ดังอีกนะ อืม ถ้าไม่ดังอีกก็จนปัญญาเลยเด้อจ้ะเด้อ กินยำมะม่วงกันใส่กุ้งสด ทับทิม ผ่า อ่าคนละครึ่งกับพ่อใหญ่กินคนเดียวไม่หมดลูกใหญ่หลายพี่น้อง แล้วกินเบิร์ดบอบูนี่ ครึ่งหนึ่งก็ได้ ลูกเดียวห้าสิบบาท ทับน่าจะเป็นทับทิมพันพันใหญ่มั้ง เนี่ย ผ้าเสร็จแล้ว รอก่อนนะผ้าจ๋าขอกินก่อน อืม ว่ากุ้ง เห็นกุ้งมาพี่น้อง ซื้อกุ้งมา โลกว่าเมื่อวานเนี่ย กินไม่หมด ก็เลยเอามายำใส่มะม่วง ซะ เนี่ย ขนาดทำต้มยำให้พ่อใหญ่ตอนเที่ยงด้วยนะ เด็กน้อยกินกี่ตัวเองเมื่อวานได้ซื้อมาตั้งเกือบสองโล มันสิน้ำหนักบ่ขึ้นได้จังไดอยู่แบบนี้ อย่าว่าเอามากินอ่าง กันเด้อเที่ยงแล้วได้หยังกินกัน ปกติก็ กับพ่อใหญ่ก็วันนี้ไม่มีใครชนะหรอกสกอร์ออกเสมอกัน อาทิตย์หน้าไปแก้ตัวพี่น้อง เบิ่งกุ้ง เพื่อนว่าคืออ้วนคัก บ่อ้วนจังไหนเราเบิ่งดูว่าอ่ะ ผู้เดียวกันนะ มาด้วยค่ะผู้ใดอยู่ใกล้ๆ จะกุ้งบ้าง ฮะ จะหาว่าโกหกดูสินี่กุ้งทั้งนั้นเลย ไป เบิ่ง ตัวใหญ่ๆด้วยนะกุ้งลายเสือบุญ เอามามามา เดี๋ยวจะลองกินทับทิมก่อนด้วยนะถ้ากินไม่หมดก็จะไปให้พ่อใหญ่อยู่ มันออก มือนี้ เปรี้ยว แซ่บ อร่อย ออกเปรี้ยวๆหวานๆแซ่บ เหมือนกับส้มโอเลย เน็ตปลูกอยู่ต้นหนึ่งแต่จะเก็บไปเสียบอยู่ใส่บุ้ย บ่เห็นฮอดต้นทับทิม ซื้อให้แม่สองต้นจักสิยังบ่บุ เน็ตกลับไปปีใหม่เน็ตจะถามอยู่ พันนี้แหละพ่อใหญ่เอามาสองต้นแล้วก็ให้แม่เน็ตสองต้น ไปถามอยู่จักสิตายบ่ตายบ่นี่ แบ่งกันลูกเขยกับแม่ใหญ่ น้อยนาทับทิม น้อยโหน่งแม่ชอบกิน อร่อยนะสตรอเบอรี่ มะขวิดอย่างนี้ไหม ชอบอะไรมะม่วง เปรี้ยวๆหวานๆมะม่วงเอ่อฟ้าลั่นนะ ชอบ เนี่ยสิว่าสิกินไปว่าปะ ว้าว แซ่บ เพราะมีหลายคนถามว่า น้องเน็ตรู้จักกับ ฝรั่งที่ตายได้จังไดเนาะ ไม่เห็น เขาอยู่ในกลุ่มเพื่อนน้องเน็ตเขาบอกแม่นเพื่อนในกลุ่มแม่พี่น้อง เมียของเพื่อนน่ะ เป็นเพื่อนรุ่นเป็นเป็นเพื่อนรุ่นแม่ในสนามกอล์ฟที่เน็ตทำงานอยู่ และตัวของผู้ตายเองนะเคยจีบเน็ตก่อนก่อนที่จะได้แม่ คนนี้ แล้วก็ คุยกับแกได้ประมาณเดือนสองเดือนนี้แหละ นี่ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ผู้ชายคนนี้เขา เป็นตา เอาแต่เฮ้าไหมเขาบอกเอาครอบครัวเฮ้า แนทบอกถึงบอกว่า ใครก็ตามถ้ากำลังคบอยู่กับฝรั่งนะ ถ้ายังไม่แต่งงานนะ ใช้เวลาโดนๆอย่าฟ้าว เรามีตัวเลือกอย่าให้เขาเลือกเรา ดูมันดีๆ บ่แม่นว่าเห็นเป็นฝรั่งก็กุมมับโลด ย่านแต่บ่ได้ย่านแต่สิบ่ บ่เจอบ่พ้อ บ่แม่น เห็นเขาซื้อนั่นซื้อนี่ให้กินก็เห็นเขาพาไปช้อปปิ้งโอ้ยมีเอาละ ผู้นี่ล่ะ สวบโลด ก็อยู่กันไปอยู่กันมามารู้ทีหลังเขามีหนี้มีสินเขามีโน่นมีนี่มีนั่นจะโทษใครล่ะโทษตัวเจ้าของตัวเฝ้า ไม่ใช่ว่ามีพ่อใหญ่คนเดียวที่จีบเน็ตหรือก่อนหน้านี้ก็มีคนมาจีบเน็ต อยู่ฝรั่งนะ แต่เน็ต ไม่เอา หนึ่งเสนอเงินให้เราเหมือนเราเป็นอันผู้หญิงขายตัวนี่เน็ตก็บ่เอา บ่เอา เฮามีศักดิ์ศรีเฮาเฮ็ดงานได้ ว้าว ไปอยู่กับฉันแม่ฉันสิให้เดือนละสองหมื่นสามหมื่นเน็ตบอกเน็ตบ่เอา ไปไกลๆ ไม่ต้องทำงานฉันให้เธอเลย เดือนละสามหมื่นมี มาจีบเน็ตไม่เอา เขาเห็นเฮาเป็นอย่าง เป็นสิ่งของบอก ถ้าจะอยู่ด้วยกันนะอย่าพูดเรื่องเงินเน็ตบอก ถ้าจะพูดก็เออ พูดแบบ ตกลงอยู่ด้วยกันแล้ว ฉันให้เธอเท่านี้ไปอันดูแลครอบครัวนะส่งให้แม่อันนั้นโอเคอยู่แต่อันถ้าว่าไปอยู่กับฉันปะเดี๋ยวฉันให้หรอกเดือนละสองสามหมื่น งานก็บ่ต้องเฮ็ดเน็ตบ่เอา คนที่เสียชีวิตเหมือนกัน เขาให้เดือนละสองหมื่นสมัยแต่ก่อนนะสองหมื่น บ้านเขาเช่าอะไรก็ออกหมด เน็ตบ่เอา เขาบอกให้มา จะทำงานก็ได้แต่ฉันให้เธอเดือนละสองหมื่น เน็ตบอกเน็ตไม่เอา บ่ถามเขาถึงเรื่องลูกเรื่องแม่สักคำนี่แม่พี่น้อง มีแต่จะให้เราไปอยู่อย่างเดียว ลูกแม่ไม่ไม่รู้แบบไหนเธอจะเอายังไงกับแม่กับลูกบ่ถามเขา แม่บอกไม่เอา แม่เลยส่งข้อความไปขอยไปขอเลิก คนที่ว่าตายที่ว่าแม่ไปเผานี่แหละที่เขาเลยไปคบกับ เพื่อนรุ่นแม่เน็ตนี่แหละพอเขาอกหักจากเน็ต พูดหล่อนๆเลย ไปมันพ่อใหญ่มา มาแกก็มารถหมู่เนี่ย แกไม่ได้ขับรถส่วนตัวมาด้วยพ่อใหญ่แกบอกมีรถส่วนตัวด้วยจ้ะ มีกระเป๋า เก่าๆใบหนึ่ง แต่งตัวก็เหมือนกับ คนมีบ่มีบ้านอยู่เนี่ยเสื้อผ้าก็บ่รีด คือดูแบบบ่มีอย่างเลย มาก็มารถเพื่อนอาศัยเพื่อนเอาแต่ทำไมเน็ตเลือกแก เออแต่คนนี้น่ะ มีรถ ยื่นข้อเสนอให้เงินด้วยเน็ตไม่เอาคนที่ตาย เพราะว่าพ่อใหญ่แกถามลูกก่อนเธอมีลูกไหม ลูกเธอกี่คน บ้านเธออยู่ไหน ฉันอยากไปดูบ้านอยากไปดูลูกอยากไปรู้จักแม่เธอจังเลย นี่เน็ตถึงเลยเลือกพ่อใหญ่ แล้วเราปฏิเสธ แกก็ยังตื้อที่จะไปเจอลูกเจอแม่เรา โดยที่แกบ่ได้ยื่นข้อเสนอเงินอีหยังพร้อมนะ พอแกไปหาแม่เน็ตไปเจอแม่เน็ตลูกเน็ตแล้วกลับมา แกก็ยังไม่ได้อยู่กับเน็ตแกก็ไปอยู่กับไผ่บุ๊กแกก็ไม่ได้สนใจ จนเน็ตบอกว่าถ้าจะจริงจังก็คือย้ายมาอยู่ อย่าไปไปมามาแบบนี้เน็ตไม่เอา แล้วเรื่องเงินอย่ามาคุยกับเน็ต เน็ตมีปัญญาหาเองได้ ขออย่างเดียวถ้าจะอยู่ด้วยกันต้องย้ายมาอยู่ด้วยกัน อย่าไปไปมามา เพราะนั่นหมายความว่าเอ๊ะเขาจะไปอยู่กับไผคนเขามีซ่อนมีหลบมีหลีกอีก แกถึงเหมาแท็กซี่ขนของมาอยู่กับเน็ตอพาร์ตเมนต์เล็กๆนั่นแหละ ปีกว่า เน็ตบอกเลยนะพ่อใหญ่เน็ตเน็ตไม่รู้ด้วยว่าแกมีธุรกิจ ไม่รู้ด้วยว่าแกเป็นหลอด เพราะว่าแกบอกมีอีหยัง รถยนต์ก็จะไปไหนทีก็คือเช่าเอากัน นั่งตุ๊กตุ๊กเอา ฝรั่งคนที่ตายเขาเลยโมโหว่าเน็ตเลือกพ่อใหญ่ ไม่เลือกเขา เพราะเขาดีกว่า มีทุกอย่างกว่า คนเฮ้าน่ะ ไม่ได้มองแค่ภายนอก เน็ตมองที่จิตใจ พ่อใหญ่แกมีจิตใจดี แกเข้ากับลูกเน็ตได้ แกเอาลูกเน็ตก่อน เอาแม่เน็ตก่อน แกถึงจะมาเอาเน็ตที่หลัง อันนี้มีแต่ให้เฮ้าไปอยู่ ให้เฮ้าไปอยู่ คิดว่าเอาเงินฟาดหัวเราได้ เน็ตเลยบอกไม่เอา ถ้าเน็ตเลือกคนที่เสียชีวิตไปน่ะ ชีวิตเน็ตเนี่ยโอ้โห ดิ่งลงเหว เน็ตเลยว่าขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้เน็ตเลือกพ่อใหญ่ ถึงเน็ตจะอยู่แบบนี้เน็ตสบายกว่า เน็ตได้กินเน็ตอยากกินอะไรแกก็หาให้กิน แกซื้อให้ วันสำคัญวันอะไรเนี่ยแกให้ความสำคัญ นี่แหละความสุขที่เน็ตต้องการไม่ใช่เงิน เนี่ยถึงบอกว่า บางทีน่ะ ช้าๆน่ะ จะได้พร้าเล่มงาม รีบร้ายน่ะ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์สำเร็จน่ะ มัน มันน้อย กินบ่เบื่อหรอกนะจะไปให้พ่อใหญ่อยู่ ชิกเดียวก็เนื้อแหละแล้วพ่อได้กินตำมะม่วงด้วย บางคนก็ว่า อยู่ได้ไงขี่แต่แมงกะไซตากแดดร้อนอยู่ เอาความสุขแหม ยังว่าความสุข ทำไมไม่เห็นไม่ให้เขาซื้อรถยนต์ให้ขี่อยู่ได้ไง ก็ถึงว่า เลือกบางคนเลือกฝรั่ง ขี่รถยนต์ขี่นู่นขี่นี่ มินนี่มิสิเน็ตบอกเอาเลย เน็ตขี่แมงกะไซพ่อใหญ่ก็บอกมีหนี้มีสินไหมเน็ตก็ไม่มีหนี้มีสินไหม ถ้าเน็ตเป็นคนเห็นแก่เงินนะเน็ตไม่เอาหรอกพ่อใหญ่นะ ก็อย่าว่าเห็นเป็นฟันเยินๆจังซี่ หน้าตาขี้เหร่แบบนี้ ก็อย่าว่าบ่มีคนมาจีบหลายโพด โอ้ยจะกินแล้วก็ได้ อ่ามาบอกแล้วด้วยจ้ะเป็นอย่างนี้ถึงรู้จักกับคนเสียชีวิตเนาะ วันนี้แน่ไปตีกอล์ฟแน่ก็ถามหาเมียเพื่อนอยู่ ยังไม่มาทำงาน วันที่สามเนี่ย เพื่อนๆเขาจะจัดการแข่งขัน กีฬากุศลมั้ง ให้เมียผู้ตาย แน่กับพ่อใหญ่ว่าจะไปร่วม อันนั้นแข่งอยู่ เพราะเขาว่าเขาจะจัดแล้วถ้าหาก เหลือเท่าไหร่ก็จะให้เมียผู้ตายหมด เราจะไปลงสมัครแข่งอยู่ ช่วยงานกุศลเขา นั่นแหละนั่นถึงบอก มีผัวฝรั่งถึงจะเป็น จังไดก็เก็บหอมรอมริบเด้อ อย่า คิดแต่ว่า เขามีเขาให้เขาทำ เงินอยู่ในบัญชีเราน่ะ ดีที่สุด อย่าหวังน้ำบ่อหน้า หวังหลายน้ำแห้งวิกและไม่เจอตัวปลานี่ งานงอกเลยนะจ๊ะ ตัวอย่างก็มีให้เห็นอยู่ บางทีเวลาเราพูดมากก็ว่าเรารู้มาก ถ้ามันบ่มีตัวอย่างให้เห็นเฮาก็บ่พูดหรอก บางทีหวังดีเราพูดเพราะหวังดีก็หาว่าเราอิจฉาริษยาหวังประสงค์ร้ายอีก ก็ไม่ได้ว่า ให้เชื่อ แต่ถ้าเจอกับตัว แล้วอย่ามานึกถึงคำพูดเราที่หลังเด้อ เราช่วยไม่ได้ว่าเราเตือนแล้วบอกแล้ว ก็หาว่าเราอิจฉา บางคนก็บอก หาสามีให้แน่ฝรั่ง ซื้อลอตเตอรี่เบอร์หยังซื้อเลขหยังคือ อันเอียงก็ แจ็คพอตแท้ โอ้ย มันบ่ฮู้ดอกว่าแจ็คพอตเป็นจั่งใด ฝรั่งเขาก็ไม่ใช่คนโง่เนาะที่จะมาเดินตรงๆเปิด หลักฐานเปิดสถานะตัวเองหมดทุกอย่างเขาก็ระวังคือกันเนี่ย บางคนก็ให้ดูการแต่งตัวมันว่า มันก็ไม่ใช่ทุกคน ฝรั่งบางคนก็ง่ายๆเขาอยู่สบายๆ เสื้อกล้ามกางเกงยีนขาดเดินใส่รองเท้าแตะ พอรู้ที่หลัง รวยขึ้น เนาะเบิ่ง อืม อืม กินหมดนี่ละ เป็นยา ดีนะซื้อลูกเล็กถ้าซื้อลูกใหญ่นะกินไม่หมดหรอก นี่ขนาดผ่าครึ่งหนึ่งให้พ่อใหญ่แล้ว เดี๋ยวไปให้พ่อใหญ่ อิ่มแล้ว เดี๋ยวน่าสิปอก ไปแล้วค่ะ อิ่มแล้วไปไหนติไปตากผ้าต่อบัดเนี่ย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะสำหรับ คลิปนี้เนี่ยก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนละจ้า บ๊ายบาย